หนึ่งหนังจากเกมเลือกตอบสุดฮิต สู่ไอเดียที่จะพิชิตใจคนดูพูดจากใจนะครับผมหลังจากที่ได้ผ่านทั้งเกมและหนัง ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ดัดแปลงไอเดียจากเกมได้ดีมาก ดีถึงขั้นที่ต้องพูดว่าเจ๋งได้เลย คือเนื่องจากเกมมันว้าวแล้วเนี่ย และถ้าหนังมันจะมาก๊อปเอาทั้งดุนก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าหนังเรื่องนี้ดันเอามาดัดนิดแปลงหน่อยล่ะใส่สไตล์เรท R เข้าไป บวกกับความตลกร้ายลงไปอีก กลับกลายเป็นหนังที่ดูและ enjoy ขึ้นมาทันทีเลย สายโหดก็ดีฮะ สาย comedy ก็อาจจะมา ต้องพูดจากปากด้วยใจจริงเลยว่า หนังเรื่องนี้ไม่คิดว่าจะว้าวนะ แต่น่าจะว้าวที่สุดของต้นเดือนนี้แล้วแหละ
Where's my car?
Where's Megan?
อย่างที่เกริ่นว่าหนังเรื่องนี้มันเจ๋ง และความเจ๋งของมันก็มาจากเกมสุดฮิตในอดีต แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผม ถ้าหนังมันจะเหมือนเกมซะหมดเนี่ย เราจะเอาอะไรไปลุ้นล่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้หลังจากได้ดูต้นเรื่องได้สักพัก กับการเดินเรื่องค้นหาปริศนาคลี่คลายเหตุการณ์ จนเข้ามาสู่จุดไคลแม็กซ์เนี่ย ต้องบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้แบ่งเป็น part ครับผม แต่ part ของหนังเรื่องนี้จะแตกต่างจากหนังหลายๆเรื่อง ซึ่งแต่ละ part จะแบ่งด้วยการตาย ใช่ครับผม การตายที่จะสื่อให้เห็นว่าตายยังไงถึงจะผ่าน ตายยังไงถึงจะรู้วิธีรอด และตายยังไงถึงจะรู้ความจริง นี่คือความเจ๋งและเป็นไอเดียที่ดีมาก และยิ่งดีไปกว่านั้นก็คือถ้าคุณไม่ดูตัวอย่างเลย เหมือนกับผม รวมถึงรีวิวนี้ด้วยกับรีวิวทุกรีวิวนะ คือ first impression แรกก็คือต้องอยู่ที่โรงอ่ะ คุณจะว้าวเหมือนผมที่ผมว้าวในโรง เพราะบางครั้งมันก็มีอะไรที่แบบว่างี่เง่าสไตล์หนัง horror อเมริกาเงี้ย แต่หนังมันก็จะกลับมาตบหน้าเราด้วยความจริงที่ว่านี่มันไม่ใช่หนังสยองขวัญทั่วไป มันคือไอเดียที่ดีจากการตาย loop ใหม่ และยังมีความโหดเข้ามาแซมๆให้เราเห็นอีก ที่ผมรู้สึกได้เลยว่า character ตัวละคร ฆาตกรอ่ะมันคล้ายๆกับเจสันวอร์ฮีอยู่นะ จากสุข13ฝันหวานถ้าใครเคยดูนี่ก็ ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> ซึ่งจากหนังมันก็ไม่หวานเท่าไหร่หรอก ด้วยความที่ character มันแข็งกระด้าง พ่วงมากับการสังหารสุดโหด แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นฮะ หนังเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ฆาตกรที่เป็นนักล่าสำหรับใครที่เล่นเกมหรือดูเกมมาแล้วก็น่าจะรู้ดีว่าผมกำลังพูดถึงอะไรอยู่ และอย่างที่ผมบอกว่าไอเดียที่เจ๋งนั้นน่ะมันพ่วงมาด้วยกับความเป็น part ซึ่งแต่ละ part น่ะในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั้น จะมีอะไรไม่เหมือนกันที่เกิดขึ้น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราได้ลุ้น ตื่นเต้น ในการนำเสนอความแตกต่างระหว่างหนังกับเกมได้ดีเลยทีเดียว แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับผม หนังมันก็อาจจะเป็นไอเดียเจ๋งก็จริง มีจุด peak มีปมเฉลย แต่ผมขอพูดในมุมของผมหน่อยแล้วกันว่าสำหรับผมที่ดูไปแล้วก็อาจจะ เอาความรู้สึกออกมาพูด เอาความคิดเห็นที่มีต่อหนังออกมาเล่า แต่ผมก็กลับเข้าใจเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ได้น้อยซะเหลือเกิน พูดง่ายๆคือมันคืออะไรกันแน่เนี่ย อาจจะไม่ get ซะทั้งหมด แต่ก็พอเข้าใจเนื้อเรื่อง ซึ่งมันไม่ได้แย่หรอกครับผม แต่ถ้าใครดูมาแล้ว พอจะสรุปให้ผมหน่อยก็จะขอบคุณมากนะครับผม <laughs> โอ้นี่มาขอความเห็นใจเหรอเนี่ย เพราะผมก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่ อันนี้จากใจเลยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นในหนังก็คือมันก็แทบไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างชัดเจนแบบตรงไปตรงมา แต่ก็ข้อเสียที่มาพร้อมกับไอเดียใหม่นี้นั้น มันก็ดันมาตกหลุมในการเล่าเรื่อง คือการเล่าเป็น part เนี่ย มันก็จะต้องมี part ที่มันสนุก และมันก็ต้องมี part ที่ดันน่าเบื่อ ที่บางครั้งก็แอบห่าวไปนิดนึง แต่ก็รวมๆก็คือ ยังอร่อยอยู่นะ หนังเรื่องนี้
What the fuck just happened? We all got fucking murdered. And now we're here again.
Can repeat itself.
ดูหนังจบอย่าเพิ่งลุกนะครับผม หนังเรื่องนี้มี end credit อยู่1ตัว ซึ่งจะบอกเลยว่าจักรวาลนี้จะสานต่อไปแบบไหน แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดมากกว่านั้นนั่นก็คือ โอกาสในการทำภาคต่อในอนาคต หลังจาก Until Dawn ได้ถือกำเนิดแล้ว แล้วก็ได้มีเกมที่มีไตรภาคชื่อว่า Dark Picture Anthology สำหรับใครที่ตามแบบเกมแนวนี้มานะ คือซึ่งเขาเป็นทีมงานเดียวกันแหละจากการสร้าง Until Dawn กับชื่อไตรภาคเกม Dark Picture เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเอาไตรภาคเกมนี้มาดัดแปลงเป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ ผมก็ว่าไม่เสียหายอะไรนะ ถ้าสมมุติว่าไอเดียเขามาดีอ่ะ ใช่ ถ้าไอเดียจากเกมสู่หนัง ซึ่งผมคิดว่าไตรภาคนี้น่าสนใจมากในการมาทำเป็นภาพยนตร์ ก็รอติดตามกันนะครับผมว่าถ้าเอามาเชื่อมโยงกันเป็นจักรวาลภาพยนตร์เนี่ย และไอเดียของไตรภาคเกมเวอร์ชัน Dark Picture เนี่ย มันเป็นไอเดียใหม่ที่ไม่ใช่เนื้อเรื่องสานต่อกันเลยไม่อยากคิดถึงเวอร์ชันภาพยนตร์เลยเหรอครับผมว่าถ้าเขาเอามาทำจริงๆ เขาจะเชื่อมโยง เขาจะทำมันออกมายังไง ซึ่งถ้าสมมุติเขามีไอเดียเด็ดแบบ Until Dawn แล้วเนี่ย มันจะน่าสนใจขนาดไหน เรื่องนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันดูนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดจากประเด็นที่ผมหยิบมาเล่ากับหนัง Until Dawn นะถือว่าเป็นอะไรที่ไม่คิดว่ามันจะสนุกและบันเทิงขนาดนี้ แต่เมื่อเขาทำมาได้แล้ว แล้วก็วาง end credit ไว้แบบนั้น ผมก็คาดหวังแหละครับว่าเราจะได้เห็นภาคต่อที่แค่ภาคนี้ทำก่อนเพื่อวางโครงสร้างให้ภาคหน้าไม่งง ถึงผมจะงงก็เถอะ <laughs> คือผมอาจจะไม่เข้าใจ 100% คือ 60% ก็ไม่ถึงด้วยซ้ำมั้งที่ไม่เข้าใจกับ หนังเรื่องนี้นะ แต่ผมก็ได้เก็บทั้งบรรยากาศอารมณ์ความสนุกที่เขาเสิร์ฟให้ก็ถือว่าคุ้มแล้วอะนะ <sighs> ก็ต้องยอมรับเลยฮะว่าอาทิตย์นี้ที่ผ่านมานี่ผมไล่ตามเก็บหนังเยอะมาก ที่ผมกล้าพูดว่านี่อาจจะเป็นความสนุกที่สุดในสิ่งที่ผมดูต้นเดือนนี้มาเลยนั่นก็คือผมเก็บหนังมา4เรื่อง ซึ่ง4เรื่องเราจะมารีวิวกัน แต่ผมดันเอาเรื่องที่ดีที่สุดที่ผมรู้สึกนะ มาพูดให้ทุกคนฟังแล้ว แล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีอีกหลายรสชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นผีเหมือนกัน แต่ก็อาจจะฮาอยู่เริ่ม spoil ละ แล้วก็อาจจะเป็นหนังแบบแอคชั่นไปเลย ที่อาจจะคาดหวังแบบผิดคาด พูดงี้รีวิวอื่นจะมีคนดูอยู่ไหมเนี่ย <laughs> คือมันมีหลายเรื่องที่ผมคาดหวังว่ามันจะดีอะแต่มันดันไม่ดีกับหนังเรื่องนี้ที่ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะคิดว่าทำมาจากเกมแล้วมันจะเจ๋งยังไงแต่ดันเจ๋งได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นจากความที่ไม่คาดหวังสู่ความสมหวังมันทำให้ผมรู้สึกดีกับหนังเรื่องนี้มากคือผมก็ไม่รู้นะว่าทุกคนคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างเอาเป็นว่าชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับผมเราไม่มีอะไรละ <laughs> มาพูดกันแค่นี้กันก่อนละกันฮะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะถูกใจอย่าลืมกดไลค์ติดใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่อง My Pay Safe เปลี่ยนชื่อได้หรือยังอะเอาเป็นว่า My Pay Safe ก่อนละกันเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you goodbye ครับผม